สวัสดีครับเรื่องเด็ด7ยับกับ channel ของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวภารกิจพาทีมรักหนีตายก่อนแขวนสตั๊ดของคลาส ยาน ฮุนเทล่า วันนี้มาดูกันที่เรื่องราวของบุนเดสลีกาเยอรมนีกันบ้างแล้วกันนะครับเป็นเรื่องราวของนักเตะคนหนึ่งครับเคยอยู่กับทีมชาลเก้04มานานถึง7ปีครับเขาได้สร้างผลงานและก็ได้ทำให้แฟนบอลนั้นหลงรักในเพลงเตะของเขามากๆเขายิงประตูอย่างถล่มทลายเคยเป็นดาวซัลโวของบุนเดสลีกาก็เคยมาแล้วและวันนี้ผมจะพูดถึงนักเตะคนหนึ่งที่เคยอยู่กับชาลเก้04อย่าเพิ่งเบื่อเรื่องของชาลเก้กันละกันนะครับซึ่งอย่างที่ทุกคนพอจะทราบกันดีนะครับว่าชาลเก้ในยุคนี้มันไม่เหมือนกับยุคเก่าในอดีตแล้วนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยชาลเก้เป็นแค่ทีมหนีตายของบุนเดสลีกาก่อนหน้านี้พวกเขาเนี่ยอาจจะเคยชนะได้นะครับ1เกมในการชนะต่อฮอฟเฟนไฮม์แต่นั่นก็เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้พวกเขากลับไปรังบวยเหมือนเดิมอีกแล้วล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้คาเวตินอารีนารังเหย้าของตัวเองให้กับ FC โคโลนไป 1-2 เรียกได้ว่ายังโคม่าอยู่เหมือนเดิมแม้ว่า2เกมก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์มาได้ 4-0 แต่สุดท้าย ชาลเก้ทีมนี้ ก็กลับมาไม่ได้เรียกความมั่นใจกลับมาไม่ได้หาจุดเปลี่ยนไม่ได้ในเกมที่ชนะฮอฟเฟนไฮม์ไปครับเพราะเกมถัดมาครับจากที่ชนะฮอฟเฟนไฮม์มา 4-0 เนี่ยพวกเขาก็แพ้ต่อแฟรงก์เฟิร์ตไป 3-1 ต่ออยู่ดี และถึงแม้ว่ากองหน้าดาวรุ่งของทีมครับที่ทางคริสเตียนกรอสเนี่ยเพิ่งดึงขึ้นมาจากทีมเยาวชนอย่างแมทธิวฮอปและยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแต่มันก็ไม่เพียงพอครับที่จะกู้ฟอร์มเก่งกลับมาได้อยู่ดีเพราะตอนนี้ครับชาลเก้04ขาดผู้นำที่จะดึงสภาพจิตใจของนักเตะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเรียกง่ายๆนะครับว่าขาดผู้นำในสนามนั่นแหละและปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะครับจู่ๆก็มีนักเตะคนหนึ่งครับขออาสาเข้ามาแก้วิกฤตนี้ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยเคยอยู่กับทีมมานานถึง7ปีเรียกได้ว่าเป็นนักเตะระดับตำนานของสโมสรเลยทีเดียวและเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างดีและก็สุดพีคกับชาลเก้ในตอนที่เขาอยู่ขณะที่ว่าลงไป48นัดยิงไป48ประตูในฤดูกาลเดียวในทุกรายการที่เขาลงเล่นในตอนนั้นสุดท้ายในฤดูกาลนั้นเนี่ยนักเตะคนนี้กลายเป็นดาวซัลโวของบุนเดสลีกาเยอรมนีเลยทีเดียวนะครับและเขาคนนี้เนี่ยก็มีความผูกพันและก็มีความรักต่อสโมสรแห่งนี้มากๆและในเมื่อสถานการณ์ทีมกำลังโคม่าอยู่ขนาดนี้เขาจึงอาสากลับมาช่วยในช่วงบั้นปลายอาชีพการค้าแข้งในวัย37ปีซึ่งจริงๆแล้วนะครับเขากำลังจะแขวนสตั๊ดกับทีมบ้านเกิดที่เคยปลุกปั้นเข้ามาสร้างชื่อเสียงเข้ามาอย่างอาจักอัมสเตอร์ดัมแต่พอว่าเขาคนนี้เห็นทีมรักกำลังเจอปัญหาเขาจึงพร้อมเข้ามาช่วยครับ และถึงแม้ว่าการกลับมาของเขาคนนี้นะครับ จะจากทีมมานานถึง 4 ปีแล้ว แต่สโมสรแห่งนี้เนี่ยเป็นที่ที่เขารักและก็ประสบความสำเร็จ และก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ ถึงแม้ว่านักเตะคนนี้ซึ่งเขาก็คือคลาส ยาน ฮุนเทล่านะครับจะได้แชมป์กับชาลเก้ 04 เพียงแค่ 2 รายการครับคือเดเบโพคาวในปี 2010 ถึง 2011 ครับในฤดูกาลนั้น และก็เดเบลซูเปอร์คัพในปี 2011 2 ถ้วยสำหรับนักเตะคนหนึ่งมันดูไม่ได้เยอะอะไร แต่เขามีความรักและก็ความผูกพันกับทีมทีมนี้เป็นอย่างมากครับ แล้วซึ่งเขาคนนี้นะครับเคยอยู่กับทีมที่เป็นยักษ์ใหญ่มากกว่าชาลเก้มาแล้วด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น AC มิลาน เรอัลมาดริด แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ผูกพันกับ2สโมสรเหล่านี้ เพราะว่าเขาเนี่ยรักและก็ผูกพันกับชาลเก้ 04 เขารู้สึกอบอุ่นในการที่เขาเป็นนักเตะของชาลเก้ ซึ่งตอนนี้เขากลับมาในฐานะตำนาน ผู้ที่พร้อมจะเป็นทุกอย่างให้กับทีม ถึงแม้ว่ามันไม่มีอะไรการันตีได้หรอกนะครับว่าการมาของฮุนเทล่าคนนี้ทีมจะผลงานดีขึ้น หรือแม้กระทั่งฮุนเทล่าจะสามารถพาทีมรอดตาย รอดจากการตกชั้นไปสู่ลีกา 2 ได้หรอก แต่ในฐานะที่เขาเคยอยู่กับชาลเก้ที่ทีมในตอนนั้น เคยอยู่ในระดับสูง เล่นบอลยุโรป และก็เคยคั่วในการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกามาก่อน เขาอาจจะนำขวัญกำลังใจ และก็ปลุก อารมณ์ของนักเตะที่รู้สึกหดหู่ที่เป็นอยู่ตอนนี้ กลับมาก็เป็นไปได้ น้องๆภายในทีมอาจจะได้รู้สึกถึงความเป็น match winner ของฮุนเทล่าคนนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ายกตัวอย่างครับอย่างเกาโชสนาอิตาลีครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครคาดคิด และก็ไม่มีใครเชื่อเลยครับว่า AC มิลานครับที่มีเพียงแค่สลาตันอิบราฮิโมวิชนักเตะวัย 39 ปีนะครับตอนนี้เนี่ยเขายิงประตูอย่างถล่มทลาย จนพา AC มิลานเป็นจ่าฝูงเก่าโชสนาอิตาลีอยู่ในขณะนี้ นักเตะภายในทีมถามว่าฝีเท้าแย่ไหมมิลานก็ไม่ได้แย่ แต่ถ้าโดยรวมนะครับถ้าเทียบกับอินเตอร์มิลานเอ่ยเทียบกับยูเวนตุสเอ่ยก็ต้องบอกว่า AC มิลานนั้น นักเตะสู้ 2 ทีมนี้ไม่ได้ แต่พอมีนักเตะที่เป็นผู้นำแล้วก็นักเตะภายในทีมนั้นรู้สึกว่านี่คือรุ่นพี่ที่เป็นที่พึ่งทางจิตใจ และก็มีฟอร์มการเล่นที่ในสนามนั้นได้ดีและก็โดดเด่น เขาก็เลยเล่นด้วยความมั่นใจและก็ไว้เนื้อเชื่อใจ ไม่แน่นะครับว่าการมาของฮุนเทล่าอาจจะเป็นการพลิกสถานการณ์กลับมาของชาลเก้ 04 ก็ได้ ก่อนหน้านี้ครับ มีการดึงแซดโครซินัสอดีตเด็กเก่ามาสู่ทีม ก่อนหน้านี้เขาก็ทำผลงานได้ดี จนสามารถมีส่วนช่วยพาทีมเนี่ยเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์มาได้ และการมาของฮุนเทล่าคนนี้ไม่แน่ครับชาลเก้ก็อาจจะกลับมาได้เช่นเดียวกัน โดยเรื่องทั้งหมดนะครับการที่ฮุนเทล่าคนนี้เนี่ยกลับมาก็เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนเริ่มโทรหาปีเตอร์ ซึ่งปีเตอร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในประธานสโมสรของชาลเก้ที่สนิทกับฮุนเทล่า ตั้งแต่สมัยที่เขาเนี่ยยังเล่นกับชาลเก้อยู่นั่นเองนะครับทว่าทางฮุนเทล่าเองเนี่ยสถานการณ์ของชาลเก้ในตอนนี้แล้วไม่สบายใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเขาตัดสินใจเลยครับย้ายกลับมาช่วยทีมขณะที่เขาเนี่ยน่าจะปิดฉากการค้าแข้งแบบสวยๆจากการคว้าแชมป์กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาแจ็กซ์ก็นำเป็นจ่าฝูงของลีกอยู่นำวิเทสอาร์เนมนำ PSV ไอนด์โฮเฟนนำเฟเยนูร์ดอยู่จริงๆแล้วเนี่ยฮุนเทล่าไม่จำเป็นต้องกลับมาเล่นกับทีมหนีตายหนีตกชั้นให้เหนื่อยหรอกนะครับโดยเขาเนี่ยก็ขอย้ายมาร่วมทีมเองนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับชาลเก้เป็นทีมเก่าของเขาเขาอยากกลับมาเล่นทีมนี้เขาขอเล่นกับชาลเก้จนจบฤดูกาลในฤดูกาลนี้และที่สำคัญคือขอย้ายมาแบบไม่มีค่าตัวซึ่งทางต้นสังกัดอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็เข้าใจเหตุผลของฮุนเทล่าแล้วก็ยอมยกเลิกสัญญาให้กับเขาเพื่อให้ฮุนเทล่านั้นได้ทำตามสิ่งที่ต้องการในช่วงบั้นปลายอาชีพของเขาจริงๆแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะฮุนเทล่าเคยประกาศแล้วนะครับว่าเขาจะเล่นฟุตบอลฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายซึ่งเป้าหมายเดิมทีแรกของเขาเนี่ยคือการแขวนสตั๊ดกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและพาทีมนี้คว้าแชมป์ให้ได้จะเป็นบอลลีกบอลถ้วยหรือว่ารายการยุโรปยังไงก็แล้วแต่เขาต้องการพาทีมทีมนี้ปิดฉากอย่างสวยหรูในอาชีพการเป็นนักเตะของเขาเพราะอาแจ็กซ์เนี่ยก็คือ1ทีมเหมือนกันครับที่สร้างเขาขึ้นมาก่อนในอดีตแต่นี้เมื่ออีกหนึ่งทีมที่เขารัก กำลังลำบากอยู่เขาก็เลยขออาแจ็กซ์ครับมาช่วยทีมนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะอำลาผืนหญ้าสีเขียวที่คลุกคลีมาตั้งแต่วัยเด็กเป็นเวลากว่า32 ปีเพราะฮุนเทล่าเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่อายุ 5 ขวบนะครับกับ VVH ENK ในแถวบ้านของเขาเลยครับตอนที่อยู่ที่ฮอลแลนด์นะครับเป็นทีมทีมนี้ก่อนที่ฮุนเทล่าเนี่ยจะค่อยๆยกระดับฝีเท้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเมื่อจะอยู่กับ The Grasshoppe PSV Eindhoven The Grasshoppe อีกทีนึงแล้วก็ถูกปล่อยยืมไปกับ AGOVV ย้ายไปเฮเลวีนไปอาแจ็กซ์เรอัลมาดริด AC มิลานชาลเก้04แล้วก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจนกระทั่งเพิ่งจะย้ายมากับชาลเก้04นะครับก็ต้องไปดูเลยครับว่าคลาส ยาน ฮุนเทล่าครับนักเตะวัย37 ปีกองหน้าฉายาเดอะฮันเตอร์คนนี้จะสามารถพลิกสถานการณ์และก็รวมความเป็นหนึ่งในเรื่องของจิตใจของนักเตะของชาลเก้กลับมาฮึดสู้ได้อีกครั้งหรือเปล่า เพราะว่านี่ครับคือช่วงสุดท้ายแล้วในบั้นปลายชีวิตว่าเขานั้นจะสามารถพาชาลเก้หนีตกชั้นได้หรือเปล่าก่อนหน้านี้อาจจะมีภารกิจครับในการเคยทำมาคือพาทีมลุ้นแชมป์หรือว่าพาทีมคว้าโควต้าบอลยุโรปได้แต่คราวนี้เปลี่ยนภารกิจครับจากลุ้นแชมป์ลุ้นโควต้าบอลถ้วยกลายเป็น พาทีมหนีตกชั้นถ้าเขาทำได้ผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกียรติประวัติที่เขาจดจำไปชั่วชีวิตอย่างแน่นอนเลยนะครับผมนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายนะครับในการเล่นอาชีพของเขาแล้วและ 5 เดือนต่อจากนี้มาดูกันครับว่าฮุนเทล่าจะทำได้หรือไม่ชาลเก้จะฟื้นหรือเปล่าเรามาคอยดูกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของภารกิจพาทีมรักหนีตายก่อนแขวนสตั๊ดของคลาส ยาน ฮุนเทล่า คิดว่าชาลเก้จะหนีตายได้ไหมในตอนนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้แล้วกันนะครับตอนนี้พวกเขาเนี่ยอยู่ที่18ของตารางครับแล้วก็ไมซ์อยู่ที่17ของตารางมี7คะแนนเท่ากันแต่ว่าที่สำคัญคือ FC โคโลนครับกระโดดไปตอนนี้เนี่ยมี15แต้มแล้วอยู่ที่16ของตารางซึ่งชาลเก้ต้องพยายามฮึดให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะบอลบุนเดสลีกาเนี่ยที่17กับที่18จะตกชั้นไปสู่ลีกา2โดยอัตโนมัติแต่ที่16เนี่ยก็ต้องไปเพลย์ออฟกับทีมจากลีกา2นั่นเองครับอย่างน้อยชาลเก้จบที่16ก็ยังถือว่าพอมีโอกาสที่จะ รอดอยู่บ้างเหมือนกันก็ต้องมาดูครับว่าในฤดูกาลนี้ทางด้านของคริสเตียนกรอสกุนซือของชาลเก้จะทำได้ไหมนักเตะภายในทีมจะกลับมาฮึดได้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับวันนี้เรื่องเด็ดจัดยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ